สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nail Indy Channel กันนะคะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาดูวิธีเทคนิคนะคะ มาแชร์เทคนิคการทำลวดลายเจลกันนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูนะคะ ว่าวันนี้เราจะทำลายนี้เลยนะคะ ลายนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะว่าเทคนิควิธีการทำลวดลายที่เราเห็นอยู่ในคลิปเนี่ยมีขั้นตอนและวิธีการทำอย่างไรบ้างนะคะ ซึ่งเชื่อว่าเพื่อนๆน่าจะเอาไปทำตามได้อย่างง่ายเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้คลิปนี้นะคะก็จะทำลวดลายกันแบบละเอียดไปเลยนะคะ อันนี้ขอโชว์ผลงานก่อนนะคะ เราจะทำเพิ่มอีกหนึ่งเล็บนะคะ ก็ มาเริ่มกันเลยนะคะ อันนี้เราก็จะเริ่มทาเป็นสีพื้นนะคะ หรือใครจะทำสีใสก็ได้นะคะ อันนี้เราจะรองพื้นด้วย สีขาวนมนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เวลาที่เราทำเล็บลูกค้าเราก็จะต้องทาเบสลงไปด้วยนะคะ ทาเบสนะคะ วันนี้เราจะใช้สีขาวนม ศูนย์ศูนย์สอง นะคะ ก็จะเป็นขาวแบบนี้นะคะ ทาลงไปเลยนะคะ หลังจากที่เราอบเบสเสร็จแล้วนะคะ หกสิบ วิเราก็จะมาเริ่มทาสีขาวนมนะคะ อาจจะทาแค่รอบเดียวก็พอนะคะ เพื่อรองพื้นทำให้เราเห็นสี หรือบางคนอาจจะทาสักสองรอบก็ได้นะคะ สีมันก็จะดูชัดเจนขึ้น อันนี้ก็โชว์สีขาวนมสำหรับรอบเดียว ก็จะได้ฟีลแบบธรรมชาติแบบนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวย้ำกันอีกสักรอบนึงนะคะ เพื่อความชัดเจนนะคะ เราก็จะมาเตรียมสีวันนี้เราใช้ทั้งหมดสี่สีนะคะ ก็จะมีสี โทนอ่อนและสีโทนเข้มนะคะ อ่า เราจะใช้ตัวช่วยในการกระจายละลายสี บางคนอาจจะใช้ mixing บางคนอาจจะใช้ blooming นะคะ สามารถเลือกใช้ได้หมดเลยนะคะ วันนี้เราใช้เป็นตัว blooming นะคะ แล้วก็ใช้สีทั้งหมดสี่โทนนะคะ ก็คือจะมีสีน้ำตาลอ่อน สีน้ำตาลเข้มนะคะ แล้วก็สีฟ้าอ่อนและสีฟ้าเข้มออกน้ำเงินนะคะ เราก็ละเลงสีลงไปเลยนะคะ แล้วก็ค่อยๆเบนสีนิดนึงนะคะ ตัว blooming เนี่ยมันก็จะช่วยทำให้สีอ่ะมันกระจายตัวในระดับหนึ่งแล้วนะคะ แต่เราก็อยากจะ ทำให้มันมีความนุ่มนวลขึ้นนะคะ เราก็ค่อยๆใช้พู่กันนะคะ ค่อยๆแตะเบนสีเอานะคะ อันนี้เราก็จะลงเป็นสีที่สองนะคะสำหรับใครที่แบบว่ากลัวว่าเออทำแล้วสีมันจะเลอะกันสีหนึ่งสีสองนะคะ สามารถอบสีชั้นที่หนึ่งก่อนก็ได้เนาะสักสามสิบวิให้เขาฟิกอยู่ก่อนแล้วเราค่อยมาลงสีที่สองนะคะ แต่ว่าอันนี้อยากทำไปทีเดียวเลยนะคะสำหรับสีโทนอ่อนแล้วเราค่อยมาทำสีโทนเข้มนะคะ เราก็จะมาทำสีโทนเข้มนะคะ ค่อยๆไล่ไปเลย จริงๆเทคนิคนี้นะคะ เราสามารถเลือกใช้โทนสีได้มากกว่าสองเฉดสองโทนนะคะ อาจจะใช้มากกว่านี้ก็ได้ แต่ให้มันมีสีที่แบบเป็นสีโทนเข้ม สีโทนอ่อนนะคะ งานก็จะได้ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับการทำลวดลายเจลนั่นเองนะคะ ก็ใช้พู่กัน blend blend สีไปนะคะ สำหรับมือใหม่นะคะ การ blend สีบางคนแบบโหยากจังจะทำยังไงนะคะ ค่อยๆใช้พู่กันเนี่ยค่ะ ประมาณนี้เลยนะ แตะแตะสีแล้วก็ค่อยๆละเลงออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็เช็ด ก็คือเช็ดพู่กันนิดนึงนะคะ ไม่ให้เขามีเนื้อสีแล้วเราก็มาแตะปลายๆนะคะ นิดนึง ต่อไปก็จะเป็นในโทนสีของอ่าสีน้ำตาล แตะนิดนึงลองเลือกเลยนะคะ จะวางบริเวณไหน เห็นไหมคะ เวลาวางอ่ะสีมันจะค่อยๆเบนออกเป็นนิดนึง แต่ว่าเราอยากให้มันมีการฟุ้งกระจายนิดหน่อย แล้วก็ ค่อยๆใช้พู่กันช่วยเลยนะคะ การทำลวดลายพวกนี้นะคะ อยากให้เพื่อนๆนะคะ ฝึกเยอะๆเนาะ ฝึกในเรื่องของการดูลวดลาย ฝึกการแกะลายนะคะ เพราะเชื่อว่าร้านทำเล็บณปัจจุบันเนี้ย ลูกค้าที่เข้ามาเขาก็จะมี เขาเรียก inspiration หรือ reference น่ะมาให้ทางร้านแน่นอน ก็คือน้อยมากที่ลูกค้าจะแบบมาเลือกแบบที่ร้านอะไรอย่างเงี้ย ยกเว้นในกรณีลูกค้าทาสีพื้นๆมานะคะ เนี่ยบางคนก็จะมีแบบในใจมาแบบอยากได้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย อ่า อันนี้เราก็จะลงเป็นสี glitter นะคะ เพื่อความดูมีอะไรขึ้นมาในลวดลายนะคะ ลงไปเลยนะคะ แล้วก็จะมีสีขาวด้วยนะคะ วันนี้เราใช้หลายสีหน่อยเนาะ สีขาวก็จะแบบแตะ เล็กๆนะคะ มันก็จะเป็น สีที่มีหลายชั้นและมันก็จะมีสีโทนอ่อนโทนเข้มมีสี glitter แล้วก็จะตามมาด้วยสีขาวนะคะเห็นไหม อันนี้เราก็จะใช้เป็นตัวค่อยๆ blend สีนะคะ จะแตะน้ำยานะคะ แต่ว่ายังจะไม่ลงเลยนะ สังเกตนะ ในคลิปเราจะแตะน้ำยาแล้วเราจะไม่ไปจุ่มที่สีเลย ไปซับนิดนึงนะคะ แล้วก็ซับทิชชู่นิดนึง แล้วก็ค่อยๆมา blend สีรอบๆแบบนี้ มันก็จะได้ texture ที่แบบ ประมาณนี้เลยนะคะ อาจจะไม่แบบนวล แต่ว่าต้องการ texture ที่มันมีความหยาบนิดนึงนะคะสำหรับลวดลายนี้นะคะ เขาไม่รู้ว่าเรียกว่าลายอะไรเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย อ่ะสมมติลูกค้าชอบแค่นี้เราก็ทา top จบได้เลยนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาขัดผง สีเงินด้านบนอีกทีนึงนะคะ เตรียมเลยนะคะ อันนี้นะคะก็คือจะใช้เป็น top top เงาของเราทั่วไปเลยนะคะ ก็จะลากเส้นใช้พู่กันเล็กๆนะคะ แต่ถ้าใครอยากขัดเต็มพื้นที่เราก็สามารถทา top แบบว่าเต็มพื้นที่เราขัดได้เลยนะ อันนี้พี่ปุ้ยเหมือนจะแบบ วาดลวดลายนิดนึงนะคะ พี่ปุ้ยจะวาดลวดลายนิดนึง แล้วก็ เอาเข้าไปอบนะคะ วาดลวดลายเฉพาะมุมบนหรือมุมล่าง อันนี้เป็นเทคนิคที่อ่ะพี่ปุ้ยใช้เนาะ เป็นเทคนิคที่พี่ปุ้ยใช้ ซึ่งบางคนอาจจะมีเทคนิคที่แบบแปลกหรือแตกต่างกันออกไปนะคะ แต่ผลลัพธ์ออกมาก็คือความพึงพอใจของลูกค้าเนาะ อ่ะ อันนี้แล้วก็ขัดนะคะ ขัดผงผงกระจกนะคะ ก็มีหลากหลายสี วันนี้เราเลือกเป็นใช้เป็นสีทองแล้วกันเนาะ ให้เข้ากับสี glitter ที่เราใส่ไปเมื่อกี้นี้ แล้วก็ อ่ะ อันนี้ trick เลยนะ เราต้องใช้ top เนี่ยทับไอ้ที่เราขัด นะคะ เราทาตรงไหนอยากให้มันอยู่ตรงไหน top เลยนะคะ เสร็จแล้วไปอบ อันนี้เป็น trick เลยนะ ใครที่ดูอยู่สามารถนำไปใช้ได้เลย พออบเสร็จแล้วเนี่ย เราถึงจะมาเช็ดนะคะ ทีเนี้ยถ้าเราทา top สุดท้ายเนี่ย ไม่เรียบร้อยเนาะ ตรงที่เราขัดมันอาจจะหายได้ เพราะฉะนั้นตรงเมื่อกี้เราอาจจะแบบละเอียดนิดนึงในการ top ผงขัดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคง่ายๆนะคะ แต่ณปัจจุบันนี้คิดว่าจะมีตัวช่วยนะคะทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นนะคะสำหรับการขัดผงกระจกเขาก็จะมี top ทรี ดี ที่แบบ ไม่ติดพื้นอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่เราเลือกใช้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคที่นำมาแชร์กันแล้วกันเรียกว่าเทคนิคง่ายๆกับอุปกรณ์ที่เรามีที่ร้านนะ เอามาแชร์กัน โอเคค่ะ แล้วก็ฝากไว้นะคะสำหรับใครที่ดูมาถึงท้ายคลิปนะคะ ก็ฝากกดติดตามนะคะ กด subscribe ไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาแชร์เทคนิคมาแบ่งปันกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ